รหัส อี เอฟ ใบนี้กระทัดรัดมากนะคะ จะกระทัดรัดกว่าใบเมื่อสักครู่ ใส่การ์ดได้แบบเป็นปึกๆเหมือนกันนะคะ รหัส อี เอฟ คุณพี่ตัวนี้ราคาย่อมเยามาก หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เป็นงานหนังวัวลายลิ้นจี่เล็กนะคะ ตัวนี้ไม่ปั๊มแบรนด์นะคะ no logo ฐานกระเป๋าอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ความสูงอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่ง สูง สาม นิ้วครึ่ง สูงทางนี้เนาะ สูง สาม นิ้วครึ่ง ความยาวฐานอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นะคะ สี่จุดหนึ่ง รุ่นนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เป็นลักษณะสองตอน ด้านหน้าคือเปิดขึ้นมานะคะ เป็นช่องการ์ดเพิ่มเติมและช่องกระจกนะคะ การ์ดสอง กระจกหนึ่ง ด้านบนตรงนี้เอาไว้ใส่สลิปเนาะ จะเป็นชั้นเดียวนะคะ เป็นชั้นเดียวเอาไว้ใส่สลิปต่างๆ สลิป เอ ที เอ็ม สลิปเครดิตการ์ด กระดาษโน้ต กระดาษจดต่างๆ ตามด้วยช่องซิปด้านหลังนะคะ ตัวนี้ช่องซิปด้านหลังเปิดมาจะเป็นงานนี่อัลบั้มการ์ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ช่องใช้งานนะคะสำหรับตัวนี้แต่ละช่องเสียบได้เบิ้ลนะคะ เสียบได้เบิ้ล ก็จะใส่การ์ดได้อยู่ที่ราวๆตั้งแต่ สิบเอ็ด ไปจนถึง ยี่สิบ ใบนะ เกือบเกือบ ยี่สิบ ใบนะคะอ่ะสำหรับอัลบั้มการ์ดตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แปดสีพร้อมส่งค่ะคุณพี่ หน้าตาด้านหน้าของเขาตัวนี้จะแต่งด้วยโลโก้เหรียญจีน เหรียญทองนะคะ เป็นงานเหรียญทองนะคะ เหมือนเหรียญจีนอย่างนั้นเนาะ อ่ะ อี เอฟ ศูนย์หนึ่ง นะคะ อี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ตามด้วย อี เอฟ ศูนย์สอง แดงตัวนี้เป็นแดงเลือดนกค่ะคุณพี่ ตามด้วย อี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะ เขียวเข้ม อี เอฟ ยี่สิบห้า ตามด้วย อี เอฟ ศูนย์แปด ค่ะ สีส้ม สีถัดไปค่ะ สีม่วง อี เอฟ ศูนย์ห้า นะคะ ตัวนี้ โอ้ย ขออภัย สีเผือก สีเผือก อี เอฟ ยี่สิบเก้า ค่ะ อี เอฟ ยี่สิบเก้า นะคะ ตามด้วย อี เอฟ สิบสอง ค่ะ สีชมพู อี เอฟ สิบสอง สีพาตระกูลสีพาสเทล คืออย่างน่ารักเลยนะ อย่างน่ารักมาก อี เอฟ สามสิบสี่ ค่ะ สีเขียวพาสเทลนะคะ อ่ะ และสีสุดท้ายค่ะ สีเหลือง เหลืองตัวนี้เป็นเหลืองพาสเทลเช่นเดียวกัน อี เอฟ สิบสาม ค่ะ